สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AICarGuru ช่องที่ให้ข้อมูลยานยนต์ล้ำยุค เทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้าและรีวิวรถยนต์จากทั่วโลกแบบลึกและเข้าใจง่าย วันนี้เราจะพาไปพบกับรถยนต์ไฟฟ้าสุดล้ำจากแบรนด์ BYD กับรุ่น 2026 BYD Song Plus EV รถ SUV ไฟฟ้าที่กำลังมาแรงทั้งในไทยและต่างประเทศ BYD Song Plus EV ปี 2026 มาพร้อมกับดีไซน์ที่ปรับโฉมใหม่ให้ดูทันสมัยมากขึ้น เส้นสายภายนอกคมชัด ไฟหน้าแบบ LED ที่ออกแบบให้ดูโฉบเฉี่ยว กันชนหน้าดีไซน์ใหม่ที่ดูพรีเมียมยิ่งขึ้น กระจังหน้าปิดทึบสไตล์รถ EV ทำให้ภาพรวมของตัวรถดูหรูหราและมีความสปอร์ตในเวลาเดียวกัน สำหรับมิติตัวถัง BYD Song Plus EV ยาวประมาณ 4.78 เมตร กว้าง 1.89 เมตร และสูง 1.68 เมตร ระยะฐานล้อที่กว้างช่วยให้การทรงตัวดี และมีพื้นที่ในห้องโดยสารกว้างขวาง ภายในห้องโดยสารได้รับการตกแต่งอย่างหรูหราและทันสมัย มีจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่กว่า 15 นิ้วรองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงคุณภาพสูง ในเรื่องของสมรรถนะ BYD Song Plus EV 2026 มาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้กำลังสูงสุดประมาณ 218 แรงม้า แรงบิด 310 นิวตันเมตร ทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาไม่ถึง 8 วินาที แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนแบบ Blade Battery ความจุประมาณ 71.8 กิโลวัตต์ชั่วโมง ซึ่งเป็นเทคโนโลยีเฉพาะของ BYD ให้ระยะทางวิ่งได้ไกลถึง 520 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้งตามมาตรฐาน CLTC ระบบความปลอดภัยในรถคันนี้ก็จัดเต็มเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแปรผันอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ และกล้องรอบคัน 360 องศา ทำให้ขับขี่มั่นใจและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น อีกหนึ่งจุดเด่นคือระบบช่วงล่างแบบมัลติลิงก์ด้านหลัง ที่ให้การขับขี่นุ่มนวลแต่ยังคงความมั่นคงในการเข้าโค้ง และยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกหลายแบบทั้ง Eco, Normal และ Sport ที่สามารถปรับให้เหมาะสมกับสภาพการขับขี่ BYD Song Plus EV ปี 2026 นั้นถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับใครที่กำลังมองหา SUV ไฟฟ้าที่ให้ความคุ้มค่าเทคโนโลยีล้ำสมัยและดีไซน์ที่โดดเด่นพร้อมด้วยราคาที่จับต้องได้เมื่อเทียบกับคุณภาพที่ได้รับ หากคุณกำลังมองหารถยนต์ EV ที่ตอบโจทย์ทั้งเรื่องดีไซน์สมรรถนะและระยะทางวิ่ง BYD Song Plus EV 2026 อาจเป็นคำตอบที่คุณกำลังตามหาอยู่ครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง AICarGuru เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ด้านยานยนต์ไฟฟ้าจากทั่วโลกแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ